ช่วยด้วยช่วยด้วยภูเขาไฟระเบิดจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือนของร้าน LAWABUX ขอเช็คหน่อยสิเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้ LAWABUX อยู่ที่ rate เจ็ดร้านเติม Robux สุดคุ้มใครสนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอุ้ยอุ้ยร้อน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  เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับ The Best Evil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Volcano Survival นะครับทุกคนครับหรือที่เรียกกันว่าเกมเอาชีวิตรอดจากภูเขาไฟนั่นเองทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมารับบทเป็นไซตามะนะครับหรือว่า One Punch Man นะครับทุกคนครับเทพบุตรหมัดเดียวจอดนะครับไม่มีอะไรที่ไซตามะไม่สามารถทำให้ตายได้ภายในหมัดเดียวนะครับทุกคนครับทำได้หมดเลยนะครับเพียงแค่ต่อยนะครับทุกคนภูเขาไฟนี้ก็ไม่เว้นนะครับแค่ไซตามะต่อยทีเดียวก็แตกแล้วครับแต่ว่าไซตามะใจดีครับก็เลยไม่ต่อยนะครับในคลิปนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็จะมาพากย์เสียงแบบเสียงสองด้วยนะครับทุกคน <laughs> เสียงสองก็เพื่อเพิ่มความอรรถรส ในการรับชมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเวลาพากย์แล้วมันจะดูสนุกสนานยิ่งขึ้นนะทุกคนโอเค <laughs> ตอนนี้นะภูเขาไฟกำลังระเบิดทุกคนครับผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะทุกคนครับไอ้ไอ้ร้อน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 อุ้ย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 ไอ้ทุกคนโอ้โห ยังไงทุกคนก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับให้ผมมีชีวิตรอดไปจนถึง เวลาหมดนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไหนดีเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยด้านซ้ายก็ซากตึกติดไฟโอ้ยอุกกาบาตทุกคนครับภูเขาไฟกำลังจะปะทุนะครับตอนนี้แมกมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมกมาเต็มหัวเลยครับ ทุกคนตอนนี้ผมติดอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยผมจะออกไปได้ไหมเนี่ยโอ้โอ้ยช่วยด้ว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 ยอ้าอ้า อ้าดีดีดี ทุกคนครับโอ้ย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 สำลัก ทุกคนครับควันมันเยอะมากครับเออ acting อย่างเวอร์เลยกู ทุกคนต้องช่วยพี่นะครับ ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทางไหนดีเนี่ย โอเคทุกคนครับมารอบต่อไปนะครับตอนนี้เราอยู่กันในป่าเขาเรียกอะไรอ่ะป่าเรดวูดนะครับทุกคนครับมีต้นคริสต์มาสเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับตอนนี้นะครับผมกลัวว่านะครับภูเขาไฟนี้มันจะระเบิดนะทุกคนทุกคนคิดว่าไงคือภูเขาไฟเนี่ยมันอยู่คู่กับบ้านเมืองของเรามาช้านานแล้วทุกคนครับแต่ไม่คิดว่ามันจะระเบิดหรอกนะเออถ้ามันระเบิดเนี่ยคงจะโอ๊ยน่าขำอะครับ นี่มันภูเขาไฟธรรมดาอ่าทุกคนธรรมดาก็บ้าแล้วโอ้โหดีเลยครับแบบเนี้ย <laughs> ขี้โวยมันรู้จักเวลาเวลาหน่อยทุกคนครับเราจะไปแอบตรงไหนดีครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบตรงนี้ดีกว่านะครับ One Punch Man ว้าวใบไม้ใบไม้หล่นลงมาทับทุกคนครับหนีครับโอ้โหผมไปแอบในบ้านดีกว่าไหมบ้านโอ้โหบ้านไม่เหลือแล้วทุกคนครับเราโอ้โหเราจะไปยังไงดีเนี่ยเพื่อนเราจะช่วยนายเอง นายออกมาเร็วเร็วเราช่วยนายนายออกมาตามเรามาตามเรามานายตามเรามานายตามเรามานายเออเพื่อน เพิ่งเห็นกันอยู่หลัดๆนายไม่น่าจากเราไปเร็วขนาดนี้เลยเพื่อนทุกคนครับเรา ผมสงสารเพื่อนมากเลยครับเพิ่งเห็นกันอยู่เมื่อกี้เองโอ้โหเขาตายแล้วทุกคนครับผมจะเอาชีวิตรอดให้ได้เลยครับ เพื่อนเราจะได้ไม่ผิดหวังทุกคนครับ เราจำได้อะนายอยู่ป สามทับสี่อะอยู่โรงเรียนเดียวกับเราอะ ตอนนั้นเรายังไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันเลยอะนายทำไมนายจากไปเร็วขนาดนี้ ถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะตายนะครับแต่เราก็ยังคงต้องเดินต่อไปต้องก้าวต่อไปต้องวิ่งไปให้เหมือนพี่ตูน ดื้อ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 อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอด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  โอ้ยทำไมมันถึงรอดจังสิทุกคนครับเฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับ ปรบมือเลยครับโอ้โห ผมรอดได้ไงครับเนี่ยคุณผู้ชมครับผมเป็นผู้มีชีวิตรอดนะครับหนึ่งในสองคนสุดท้ายของโลกใบนี้ทุกคนโคตรเก่งอะครับบอกแล้วนะครับว่า One Punch Man นะครับไม่มีวันตายนะครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่มีวันตาย <laughs> มันคือตาแรกไม่ได้ตายนะครับทุกคนครับคือมันเป็นแค่การเฟกนะครับผมสามารถแบบเขาเรียกอะไรอ่ะฟื้นคืนชีพชีวิตตัวเองมาได้อีกหนึ่งครั้งอีกหลายๆครั้งเลยทุกคนครับก็คือเหมือนแมวที่มีเก้าชีวิตนะครับแต่ผมอ่ะเป็น One Punch Man นะครับที่มี สามร้อยล้านชีวิตทุกคนครับไม่ตายอ่ะครับตายแค่ไหนก็ไม่ตายอ่ะครับเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่กันในฟาร์มวัวนะครับฟาร์มวัวกับหมูนะครับดูดิเจ้าพวกนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะอืมพิกกี้ โอ้ยพิกกี้ลูกพ่อ หิวข้าวไหมลูกฮะพ่อไม่ได้ซื้อข้าวมาให้ลูกกินน่ะโอ้โหลูกก็อยากลูกลูกภูเขาไฟระเบิดลูกหนีแล้วหนีแล้วโอ้ เอ็ดดี้ด้วยเอ็ดดี้เจ้าวัวน้อยเอ็ดดี้เออทุกคนเลยทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลยอะตอนนี้ทั้งพิกกี้และเอ็ดดี้และโอ้ยวัวที่ผมเลี้ยงมาหมูที่ผมเลี้ยงมากับมือ ตายหมดแล้วทุกคน ผมอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วผมจะฆ่าตัวตาย แต่เดี๋ยวก่อนนะในเมื่อเจ้าพิกกี้มันตายแล้วแล้วก็เอาเนื้อมันมากินซะเลยสิเฮ้ยน่ามัมจริงๆเลยน่าจะสุกพอดีแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขัดโอ้ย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 คุณผู้ชมครับเวรกรรมตามสนอง <laughs> ไม่น่ากินเนื้อจากพิกกี้เลยทุกคน <laughs> เมื่อกี้ยังร้องไห้กับมันอยู่เห็นเห็นทำไมถึงไปกินมันได้ล่ะครับเนี่ย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมใกล้จะตายแล้วโอ้ยเพื่อน นายนายตามเรามาสินายรู้หรือเปล่าว่าเราเป็น มาทุกคนครับรอบนี้นะครับเรามาอยู่ที่บริษัทโรบ็อกนะครับจำกัดแห่งประเทศไทยนะครับทุกคน <laughs> ดูดิตึกช่างสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะไปแอบในตึกดีกว่าทุกคนครับผมจะขึ้นไปบนชั้นสูงๆเลยนะครับรอบนี้นะครับเราต้องรอดแน่นอนครับผมเพราะว่าผมได้ทำการซื้อตึกนี้มากับมือเลยครับผมพอดีว่าไซตามะไปรับจ้างมาครับเลยรวยเลยครับซื้อตึกมาเป็นล้านเลยครับทุกคนไอ้ฮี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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภูเขาไฟระเบิด <laughs> แย่ หมดโอ้ยเพื่อนระวังอุ้ยทุกคนครับตรงนี้อันตรายมากครับ ทำไงดีเนี่ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนอย่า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 เพื่อนอย่าคิดสั้นเพื่อนอย่าคิดสั้นอย่ากระโดดอย่ากระโดดนายกระโดดไปปุ๊บนายตายเลยนะนายตายเลยนะเฮ้ยเพื่อนโอ้ยมีด้านบนอีกตัวนะครับผมจะขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับ เฮ้ย นี่สินะที่เขาบอกว่าที่ที่สูงที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดทุกคนครับโอเคครับผมจะขึ้นต่อไปตามเพื่อนเราไปนะครับ นี่ครับวันพันช์แมนจะไปต่อยอุกกาบาตที่ตกลงมาบนโลกใบนี้นะครับแต่วันนี้ไม่มีอุกกาบาตนะทุกคนเราเลยต้องมา <laughs> เอาชีวิตรอดจากภูเขาไฟแทนนะครับเพื่อนอย่าผลักเรานะทุกคนครับผมมีอะไร ผมมีไอเดียดีๆคิดออกแล้วนะครับผมจะดันเพื่อนให้ตก <laughs> ลงไปนายผู้รอดชีวิตต้องมีแค่เราคนเดียวลงไปเลยลงไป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 ไปไปไปลงไปลงไปไป <laughs> เวรกรรมตามดันทุกคนครับ <laughs> ดันเพื่อนตกมาเองเลย กูจะไปแอบตรงไหนดีวะเนี่ยทุกคนโห ตอนนี้นะครับทางเข้าตึกไฟไหม้ไปหมดเลยครับทุกคนครับผมจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันมีทางอยู่แล้วทุกคนเข้าไปครับ บันไดโว้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยทุกคนครับอุ้ยคุณผู้ชมครับทางขึ้นบันไดไฟไหม้นะครับผมจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเหลืออีกสิบวิครับขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ลงก็ลงไม่ได้ครับทุกคนเอายังไงดี ยืนตรงนี้ดีกว่าทุกคนครับหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว ว้า โล่งอกไปครับทุกคนครับผมรอดมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย
จริงๆแล้วที่รอดมาได้เนี่ยเป็นเพราะพลังของไซตามะเลยนะ
จงกราบไหว้ข้าเพราะข้าคือเทพเจ้าวันพัชแมน
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีอ่ะผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกถึงใจอยากเช่ามอเตอร์ไซค์เราไปเที่ยวกระบี่ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดริมทะเลทุกคนครับโอ้ยมีภูเขาไฟได้ไงกันล่ะครับเนี่ยทุกคนครับผมต้องเอาตัวรอดอีกแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนทุกคนครับรอบนี้นะครับเราจะเดินตามหลังเพื่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะเซียนนะครับน่าจะแบบหลบหลบพวกกระจุกภูเขาไฟได้แบบอย่างเฉลียวฉลาดและว่องไวนะครับทุกคนเพื่อน เราจะตามนายนะ เป็นไงเป็นกันละวันนี้นะเพื่อน เราจะมองดูกันแบบนี้นะเพื่อนเอ้ยดีหรือเปล่าเนี่ยยืนตรงเนี้ยนาย นายมั่นใจแล้วเหรอเราก็เชื่อนายนะที่เรายังยืนอยู่ตรงเนี้ยนะเราเดินต่อไปก็ได้มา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  แต่ถ้าเราตายเราโทษนายเลยนะ เอาไหมอ่ะถ้าเกิดเราตายอ่ะเราโทษนายโอ้ยเพื่อนนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วโอ้เพื่อนไม่เชื่อมึงละโอ้เราเลิกคบกัน โอ้ยนายแก เฮ้ยเกือบไปแล้วอ่ะรู้ไหมฉันเสียขวัญนะเนี่ยเมื่อกี้ฮะ หน่อยจะหนีไปไหนอย่าหนี ส่วนครับมันจะหนีผมผมจะใช้หมัดเดียวต่อยมันให้ตายเลยไอ้เพื่อนทรยศ ประกาศดักหลังข้าทำรู้ดีว่าปลอดภัยดูเลยแกก็เลือดร้อนนะเนี่ยไล่ต่อยแม่งเลย จะไปไหน จะไปไหน ต่อยเปี้ย เปี้ยเปี้ยเปี้ย ทุกคน เฮ้ยโอ้ยทุกคนครับรอดเฉยอ่ะโอ้โห เอ้ยนายเราให้อภัยนายก็ได้นะเฮ้ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะรอดมาได้นะเนี่ยต้องขอบคุณนายเลยจริงๆนะครับโอเคเราให้อภัยนายไปหมดเลยนะที่นายแบบเออพาเราไปเสี่ยงพาเราไปตกใจเมื่อกี้เราเสียขวัญมากเลยนะยังไงก็ขอโทษด้วยนะเออโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องมาจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับน้องๆคนไหนชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากให้พี่เล่นแบบแนวนี้อีกนะครับแนว Survival นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่ามีแบบ Survival แบบไหนที่แนะนำนะครับก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้อีกเช่นกันนะครับไซตามะไปแล้ว วันป้า